นี่ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่บนรถไฟฟ้าพอดีเลย
สบายดี อ๋อแต่ได้ยินสัญญาณชัดเจนนะโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแต่ว่า
ครับผม ชัดครับชัดครับผม ได้เลย
ก่อนที่จะพูดถึงเพลงในอัลบั้ม Calling Love อัลบั้มที่2ที่รุจได้ร้องเพลงหนึ่งเนี่ยพี่อยากจะรู้ว่าเรามักจะได้ยินเพลงถ้าเป็นเพลงละครเนี่ยก็จะได้ยินจาก
ครับผม ครับ
Exact ที่รุจร้องถูกไหมเพราะเรามีสัญญาถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
และก่อนหน้านี้ก็จะมีเพลงที่ทำกับอัลบั้มLove
ต้องครับ
Pill ด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
ตกลงว่ารุจเนี่ยอยู่ยังไงยังไง
คือ <laughs> ทุกคนก็จะงงเพราะว่า3เพลงที่ปล่อยออกมาเนี่ยก็คืออยู่ต่างค่ายเลย
ใช่
ครับก็อย่าง Exact เนี่ยก็คือเป็นเพลงละครซึ่งตอนนั้นก็ปล่อยออกไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ละครจบไปแล้วนะครับเรื่องมารกามเทพ
อืม ครับผม
แล้วก็พอเป็น โปรเจกต์ Love Pill 2 by ฟองเบียร์เนี่ยก็มาทำกับ V Record
อืม
ครับซึ่งจริงๆแล้วกับ V Record เนี่ยก็คือเดี๋ยวปลายปีนี้จะมีอัลบั้มเต็มด้วย
แสดงว่า V Record ก็คือบ้านที่เราจะต้องทำเพลงออกมาถูกไหม
ใช่ครับก็คือสังกัดจริงๆก็คือ Exact
อือฮึ
งงไหมฮะแต่ว่าเพลงเนี่ยทำกับ V Record
โอเค
ครับแต่ว่าทีนี้มาเป็นโปรเจกต์พิเศษ
get
ก็คือโปรเจกต์นี้ครับที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องของ
ก็คือ Calling Love อัลบั้มที่ 2
Calling Love 2 ใช่
นะครับยังไงถึงไปชวนเอ็มยังไงถึงไปชวนรุจมาได้เนี่ย
ก็จริงๆแล้วมันเป็นโปรเจกต์ที่เริ่มมา แรกสุดเลยนะใน3เพลงนี้ครับ
ครับผมแต่ว่าปล่อยมาหลังสุด
แต่ว่าด้วยความที่ว่า ใช่เพราะว่าศิลปินมีเยอะมากครับมีตั้งแต่
ใช่
เพลงแรกก็คือประมาณเมื่อประมาณสัก ตุลาคมปีที่แล้วครับ
เป็นวัชรวลีใช่ไหม
ก็คือเพลงของวัชรวลีใช่แล้วก็มาเป็นพี่เอ็มมาเป็นเพลงของพี่โรสมาเป็นเพลงของ
ถูก ครับ ต้อน
ต้อน แล้วก็มาพี่ปีเตอร์
ครับผม
ครับซึ่งกว่าจะมาถึง
รุดได้
<laughs> คิวเรา มันก็เลยมาแบบมาเหมือนกับแบบมาประจวบเหมาะตอนที่ปล่อยอีก2เพลงพอดีครับผม
อ๋อคนฟังก็เลยรู้สึกว่ารุด
ใช่มันก็เลยทำให้ ใช่หลายคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะ ทำไมถึงแบบต้องปล่อยเพลงพร้อมกันหลายๆเพลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเวลามากกว่า ครับผม
แต่ก็ดีนะเพราะว่าทุกคนก็หายคิดถึงเลยนะครับมาทีเดียวก็มากันหลายเพลงเลยนะครับทีนี้เนี่ยพูดถึง Calling Love ฮะยังไง
แต่ว่า <laughs> ครับผม
พูดถึง Calling Love
แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ปล่อยเพลงเลยนะ
ใช่
ประมาณปีกว่าๆประมาณ1 ปีกับอีก3 เดือนสุดท้ายพอปล่อยทีก็ปล่อย3เพลงติดเลย <laughs> ครับผมใช่
พร้อมกันเลยใช่ไหมนะครับ ส่วนเพลง ล่าสุดเลยหยุดเล่นอะไรแบบนี้สักทีใน Calling Love 2เนี่ยนะครับทำไมเราถึงถูกเลือกให้มาร้องเพลงนี้อ่ะรุจ
ครับผม คือจริงๆเนี่ยตอนแรกต้องบอกว่าโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ แต่ละคนเขาก็ทำเพลงกันมาเองครับผม
อ๋อ
เพราะงั้นเนี่ยพอเขาตั้งโจทย์ครับมาว่าเป็น เกี่ยวกับโทรศัพท์ ซึ่งโทรศัพท์ที่เราจะพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นโทรศัพท์เกี่ยวกับความรักแต่ว่า
อืม
มันจะไม่ได้ hard sell อะครับพี่
อ่าฮะ
คือไม่ได้ hard sell เหมือนว่าแบบ พูดถึงโทรศัพท์เป็นหลัก
ครับ
แต่ว่าจะพูดถึงความรักเป็นหลักแล้วก็อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับโทรศัพท์เข้ามาเกี่ยวข้องบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ เราก็เลยแบบไปคุยกับทาง พี่ฟองเบียร์ว่า พี่ครับผมอยากได้เนื้อแบบ ที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอ่ะคือตรงๆหน่อยกับชีวิตที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ครับผม
อ๋อ
แล้วก็มันอาจจะเป็นมุมมองที่ไม่ค่อยซ้ำใครอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพี่เบียร์เขาก็ไปคิดมาแล้วก็สุดท้ายเลยก็เลยมาเป็นเพลงนี้ครับผม
แต่มันไม่ได้เป็นเนื้อหาจากชีวิตจริงเราใช่ไหมเราแค่ต้องการโฟกัสเรื่องนี้ถูกไหม
<laughs> จริงๆในชีวิตจริงผมว่าทุกคนก็คงจะต้อง
มันต้องมีใช่ไหม
มีบ้างแหละนะครับแบบอารมณ์แบบเพราะว่าทุกคนก็คงจะเคยมีแฟนถูกไหมฮะ
ถูก
พอมีแฟนปั๊บเนี่ยบางทีพอเราเลิกกับแฟนไปแล้วบางทีมันก็อาจจะแบบ คิดถึงอะ
ครับ
แต่ว่า ก็ต้องแบบอาจจะอยากโทรกลับไปติดต่อโทรไปคุยอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะแบบนึกถึงว่าถ้าสมมติว่าแฟนใหม่เราอาจจะดีไม่พออะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าอาจจะลืมคนเก่าไม่ได้ก็โทรกลับไปหาแฟนเก่าซึ่งมันกลายเป็นว่าคนที่เขาแบบ ที่เราโทรไปหาเขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกไม่ดี
ครับ
มันเลยเป็นที่มาของความรู้สึกที่ว่า เหมือนแบบคุณอยากคุยอ่ะคุณอยากกลับขึ้นมาหาเราแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็มีคนนั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็ดูเหมือนกับว่าพอมีปัญหากับเขาก็มาคุยกับเรา สบายใจขึ้นสบายใจขึ้นกลับไปคุยกับเขา
ใช่ใช่ครับ ซึ่งคนที่คุยกับเราเนี่ยโอเคเขาสบายใจ
อ่าฮะ
แต่เพราะว่าเขามาระบายให้เราฟังไงฮะแต่ว่าสำหรับเราเนี่ย
ครับ
คือเราถ้าหากว่าเราลืมได้มันก็แล้วไป
อ่า
แต่เมื่อเกิดว่าเรามันลืมไม่ได้เราก็จะรู้สึกว่าโห ทำไมคุณต้องเล่นแบบเล่นกับความรู้สึกของเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วตอนที่เราได้เนื้อเพลงนี้มาแบบว่ามันใช่เลยไหมสำหรับฟองเบียร์ที่เขียนมา
จริงๆตอนที่ได้เพลงนี้มาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะพิเศษมากก็คือว่า วันนั้นเนี่ยผมจริงๆแล้วผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรอยู่
อืม
เหมือนกับกำลังเตรียมนอนแล้วแหละประมาณสักตี 2 <laughs> พี่ฟองเบียร์ก็โทรมา
เออดึกเหมือนกันเลย ครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยพี่เพิ่งแต่งสดๆเลยเพลงนี้ คิดว่าเพลงนี้เนี่ยรับรองว่า โดนแน่นอน แล้วเขาก็เล่นเปียโนให้ฟังแล้วร้องให้ฟังในผ่านโทรศัพท์เลย
อ่า
ใช่เราก็เลยบอกว่าโอ้โหพี่ สดสดขนาดนี้มันต้องรีบไปอัดแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยรีบไปอัด
ก็เลยทำ feel ได้ไม่ยากใช่ไหม
ครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเนื้อมันก็ ใช่แล้วก็ผมว่าเนื้อมันค่อนข้างที่จะ คือถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่โดนแบบ 100% แต่ว่า ก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็เลยใช่พอฟังรอบแรกก็เฮ้ยพี่ไปอัดกันเถอะ
อืมมันก็เลยทำ feel ได้ไม่ยาก รีบเลยใช่ไหมทีนี้ภาคของดนตรีล่ะครับเป็นบอกว่ามันเป็นร็อกที่ชัดเจนหนักแน่นขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ จริงๆตอนแรกดนตรีเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงครับ
อ่า
คือจริงๆเพลงนี้มันเสร็จตั้งแต่เมื่อประมาณ ปลายปีที่แล้วแล้ว
ครับ
เพราะว่าตอนแรกแผนของเพลงนี้เนี่ยจะปล่อยเมื่อประมาณสักปลายปีที่แล้วต่อจากเพลงพี่เอ็ม
อ่า
ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่า เรารู้สึกว่าดนตรีมันยังแบบ มันเดิมอ่ะแล้วมันก็อาจจะยังแบบไม่มีอะไรแปลกใหม่
ครับ
เราก็เลยพยายามที่จะหาทางแก้ไขด้วยการแบบเปลี่ยนดนตรีไปแล้วเปลี่ยนดนตรีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็เลยมาลงตัวกับ
เวอร์ชันนี้
ความ
อืม
เขาเรียกว่าการ arrange ที่มันเป็นร็อกมากขึ้น
อืม
เพราะว่าอย่างแรกคือเราก็ตั้งใจที่อยากให้มันเป็นร็อกอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นคนชอบเพลงร็อกนะครับ
ครับ
แล้วก็พอ arrange มาใหม่ปั๊บด้วยเพลงนี้มันเป็นเพลงแบบ ค่อนข้างที่จะ ประชดนิดนึงใช่ไหม
อืมใช่
มีกลิ่นแบบประชดมีกลิ่นแบบความไม่พอใจอยู่ในตัวเพราะงั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า มันควรจะเป็นลักษณะคล้ายๆเพลงของพี่เอ็มอะครับเช่นตัวอิจฉา
ที่มันจะต้องแข็งแรงใช่ไหม
อย่าร้อนตัวใช่มันต้องหนักๆหน่อยแล้วก็ดนตรีเนี่ยต้องแบบส่งให้มันสามารถที่จะกระชากอารมณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
งั้นก็ถูกใจทั้งเนื้อเพลงทั้งดนตรีนะครับถึงได้ร้องออกมาขนาดนี้ใช่ไหมมันก็น่าจะเป็นทางถนัดของคุณอยู่แล้วล่ะพอมาถึง
ใช่ครับผม ครับ
MV ครับไปชวนเอาแป้งโกะมาได้ยังไงทั้งที่ผมรู้อะว่าเขาน่ารักผมก็ชอบ <laughs> แต่ว่าเขาอยู่คนละค่ายเขามีเพลงของเขาด้วยใช่ไหมแล้วเราไปชวนมายังไงครับรุจ
แหม ครับผม คือจริงๆต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยเราก็ คือเรามองเรื่องของเนื้อเพลงแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เนื้อเพลงมันน่าจะคือถ้าทุกคน ที่ฟังเพลงเนี่ยจะต้องนึกถึงผู้หญิงที่แบบ ผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีอ่ะนึกภาพออกใช่ไหม
ต้องแรงอ่ะใช่
ใช่ต้องแรงเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่แบบเหมือนกับมีแฟนใหม่ไปแล้วก็ยังกลับมาหาแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่ว่า เราเลยรู้สึกว่า ทุกคนต้องมีภาพจำไว้ต้องมีผู้หญิงแบบ ภาพลักษณ์แรงๆหน่อยมาได้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมัน ความจริงเนี่ยเราไม่ได้นำเสนอแบบนั้นเราอยากนำเสนอในมุมของแบบว่า
อืม
เรื่องปกติของผู้หญิงที่เกิดขึ้นได้
ครับ
เพราะว่าบางทีเวลาที่เราทะเลาะกับแฟนใหม่บางทีเราก็นึกถึงแฟนเก่าถูกไหมฮะ
ถูก
มันเป็นเรื่องปกติซึ่งไม่ได้หมายความว่าเฉพาะผู้หญิงแรงเท่านั้นที่จะเป็น
อ๋อ
เราก็เลยพยายามมองหาผู้หญิงที่แบบ ค่อนข้างที่จะมีลักษณะเป็นผู้หญิงแบบ
น่ารัก
คนดีอ่ะผู้หญิงน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
มานำเสนอในมุมมองที่แบบ เป็นอีกมุมของผู้หญิงแบบเนี้ย
คือกำลังจะบอกว่าเป็นอารมณ์จริงที่ใครก็เป็นได้ไม่ได้อยู่เกี่ยวข้องกับรูปร่างห่น้าตาใช่ไหมจะสวยนางฟ้าหยดย้อยมาเนี่ยก็มีอารมณ์นี้ได้อืม
ใช ครับ ถูกต้องก็เลย ใช่แล้วทีนี้วันนั้นผมไปทำงานกับทางที่ทีมงานเนี่ยครับ
ครับ
แล้วทีนี้ก็เลยแบบเหมือนกับไปดู MV พอดีตอนนี้เขาทางน้องแป้งโกะเขามีหนังพอดี
อ่าฮะใช่ใช่เขามีหนังเรื่องหนึ่ง
ช่วงนั้นน่ะใช่ ก็เลยเฮ้ยพี่ลองไปชวนซิ <laughs> อะไรประมาณนี้
ก็ปรากฏว่าชวนปั๊บก็มาได้นะครับแป้งโกะเอง
ก็จริงๆก็ตอนแรกก็ไม่คิดเหมือนกันว่า จะได้เพราะว่า ด้วยความที่ว่าเขาเป็นนักร้องจากต่างค่ายครับผม
อ่าฮะเขาอยู่ Belief Record
แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องของค่ายผมว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็เป็นการโปรโมทให้กับทั้งคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาทางค่ายเขาก็เลยโอเคแล้วก็ยอมรับมาครับผม
ครับ มันก็เหมือนบ้านคนละหลังนั่นแหละนะบ้านคนละหลังแล้วเปิดประตูหน้าต่างมาเจอกันทำงานร่วมกันได้ประมาณนี้ใช่ไหม
ก็ต้องขอบคุณเขาด้วย ใช่ครับ อย่างนั้นเลยนะฮะ
ก็ผ่านพ้นไปนะครับ
แหมถ้าเปิดหน้าต่างออกมาแล้วมีคนหน้าต่างแบบนี้ให้เห็นก็โอเคครับ
เฮ้ยพูดแบบนี้เดี๋ยวคนตัวจริงเดี๋ยวเสียใจนะมีเปล่าเนี่ยไม่มีใช่ไหม
อ๋อไม่มีอะไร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 
<laughs> นะครับจนมี
ไม่มีครับไม่มี
MV ออกมาให้เราได้ดูละดูได้ใน MV เนี่ยดูเหมือนว่าเราจะเป็นผู้ชายช่างคิดนะเป็นเหมือนกับ
ใช่ครับ คือ
คิดถึงภาพเก่าๆใช่ป่ะ
ใช่ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ย MV ตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่า ลักษณะของ MV แบบ
ด้วยก็มีภาพซ้อนย้อนกลับไปกลับมา
ใช่ ก็เอาง่ายๆว่า ตอนจบเนี่ยพอกดวางโทรศัพท์ปั๊บทุกอย่างก็หายหมด ทุกคนก็เลยงงว่าเอ๊ะคือถ้าใครที่เน่ดูดีๆเนี่ยจะงงว่าทำไมตอนจบต้องอยู่ดีแป้งโกะก็หายไป
เพราะฉะนั้นต้องไปหาคำตอบ
นั่นแหละคือเรื่องราวก็คือมันใช่ครับก็คือแค่กดวางโทรศัพท์ทุกอย่างก็หายหมดแล้วเพราะว่ามันเป็นแค่ความคิดของเราเอง
นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าดูไม่ดีเนี่ยดูไม่เข้าใจต้องกลับไปดูใหม่นะ
ใช่แล้วครับ ต้องไปดูฮะต้องไปดู
ต้องไปดูใหม่นะครับทีนี้เรารุจคิดว่าคนที่ฟังเพลงนี้แล้วมีอารมณ์แบบนี้เนี่ยเขาจะแย่ไปเลยไหม
ครับผม ผมว่าไม่นะผมว่ามุมนี้ของเพลงนี้เนี่ย
ไม่ใช่ไหม
มันน่าจะนำเสนอเรื่องของความรู้สึกที่แบบว่า เราทนไม่ไหวแล้วอ่ะ คือมันเป็นของความรู้สึกเหมือนกับเฮ้ย พอละอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนอดไม่ไหวแล้วเพราะงั้นก็คือเหมือนกับสามารถที่จะบอกกับคนที่เรารู้สึกอย่างเงี้ยได้ว่า เฮ้ยผมหรือว่าฉันเนี่ยไม่โอเคแล้วเพราะงั้นเนี่ยจากนี้ไปช่วยหยุดทีอะไรอย่างเงี้ย
ก็จบดีกว่าเดินไปข้างหน้าดีกว่านะครับ
ประมาณนี้ ถูกต้อง
ดาวน์โหลดได้ที่ไหนครับรุจ
ครับผมสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ ดอกจันนะครับ123นะครับ2525ครับผมซึ่งจริงๆแล้ว
ดอกจัน
ดอกจันเบอร์นี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ทุกเพลงเลยของอัลบั้มนี้ครับผม
อ๋อ นะครับแต่ว่าถ้าจะโหลดเพลงนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันรวมถึงเพลงอื่นใช่ไหมดอกจัน 123 2525นะครับหรือว่าจะไปที่
ใช่แล้วครับผม
iTunes Store ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้ว ใช่ครับ
นะครับหลังจากที่ปล่อย MV ออกมาก็ยอดวิวสูงถล่มทลายทีเดียวนะครับ
ก็ค่อยๆขึ้นไปทีนิดทีนิดครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่รุจเองทำออกมาอย่างต่อเนื่องด้วยทีนี้พูดถึงงานของตัวเองหน่อยเมื่อกี้บอกไว้แล้วว่าทาง V Record เนี่ยจะได้ทำงานที่กับเขาแน่นอนนะครับจะออกมาเป็นยังไงประมาณไหน
ครับผม คือ คันนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่ายังไม่ได้คุยกันเลย <laughs> คือแค่แพลนเอาไว้ว่า ช่วงปลายปีเนี่ย เราจะมีอัลบั้มเต็มด้วยกัน
อ๋อ
แต่ว่า พอมามองไปเนี่ยเราก็ปล่อยไป2เพลง
ครับ
ก็เลยยังอาจจะต้องรอให้2เพลงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะทำงานไปก่อน แล้วก็พอถึงเวลาจริงๆเนี่ยพอเวลาสมควรแล้วเนี่ยเราก็ค่อยมานั่งคุยกันซึ่งปกติแล้วการทำงานของพี่เบียร์เขาจะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นลักษณะของแบบ ถ้าหากว่าจะเริ่มปล่อยเนี่ยเขาถึงจะเริ่มแต่ง
อ๋อ
เพราะ มันจะสดที่สุด
ครับมันเป็นอารมณ์ณปัจจุบันตอนนั้น
สมมุติว่า ใช่ สมมุติว่าเกิดว่าตอนก่อนจะถึงเวลาปล่อยเพลงเนี่ย ถึงเพลงตอนปล่อยเพลงเนี่ยเรากำลังแบบสมมติอกหักพอดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เล่าให้เขาฟังสดๆเลยเขาก็แต่งสดๆมาแล้วก็ทำเพลงแล้วก็ปล่อยออกตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยครับมันจะสดที่สุดในเรื่องของความรู้สึก
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะพูดถึงอัลบั้มเต็มของตัวเองของรุจเองเนี่ยก็ฟัง2เพลงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม ใช่ครับผม
แล้วก็ถือได้ว่าเป็นเพลงที่ทำออกมาให้เราได้หายคิดถึงหลังจากที่หายไปพอสมควรนะคือตัวรุจอะใช่คือตัวรุจอะหายไปแต่เพลงอะก็ยังถูกถามถึงอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่มี2เพลงนี้นะ
หายเข้าป่าไปนานครับผม
เพราะว่าแฟนคลับ
อ๋อขอบคุณมากครับผม
เขาก็ยังส่งเพลงอื่นมาอยู่เหมือนกันนะครับรุจเองมีความสุขดีกับการร้องเพลงหลังจากที่จบจากเดอะสตาร์มาก็นานพอสมควรใช่ไหมทุกวันนี้มีความสุข
ครับผม
happy กับสิ่งที่เราทำนะ
ครับ happy ดีครับอย่างกระทันหันเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเพลงหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกนี้นะ
อ่า ครับ
คืออย่างแรกก็คือที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราผ่านการประกวดมาด้วยหน้าตาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นมุมนี้มาแบบหลายๆปีแล้วเพราะงั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่นละครหรือการทำอะไรก็ตามที่มันทำให้เราแบบ
อืม
มีชื่อเสียงมากขึ้น
ครับ
ผมจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
อ๋อ
เพราะว่าเรามองเรื่องของการทำเพลงเป็นหลัก
อืม
ถ้าหากว่าเพลงเราเนี่ยมันทำงานโดยที่คนไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเราเป็นคนร้องเนี่ยมันยิ่งดี
เออ
แล้วพอกระทันหันมันปล่อยออกมาเนี่ยมันเลยกลายเป็นความรู้สึกนี้ครับเพราะว่ามันมีคนมาถามว่าเอ๊ะเพลงเนี้ยใครร้อง
ใช่รุจเหรอเออถ้าไม่ดูโปรไฟล์นะจริงๆเออก็ถือว่าแปลกใหม่ดีนะครับ
<laughs> ใช่ใช่คือบางคนเขาก็ไม่แน่ใจ ใช่ครับ
เจ๋งดีอ่ะพี่ว่าแล้วเป็นเพลงที่ฟังแล้วเออเข้าใจเลยหลายๆคนชอบเลยนะ
ครับผม
ฟังแล้วแบบเอ้าเหตุการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นกับใครก็ได้นะครับเอาละสุดท้ายละอยากคุยได้นานกว่านี้1ชั่วโมงเหมือนกันแต่ไม่มีเวลาซื้อเวลานะ
ครับผม ใช่ครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณมากครับ
ให้รุจฝากถึงซิงเกิลนี้ให้รุจฝากถึงซิงเกิลนี้ในอัลบั้ม Calling Love ที่2ด้วยครับ
ครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับผมกับ หนึ่งเพลงนะครับในอัลบั้ม Project Love You นะครับก็คือกระทันหัน
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็ปล่อยไปสักพักนึงแล้วแหละนะครับก็ดาวน์โหลดได้นะครับที่ดอกจัน123นะครับ0011ครับผม
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งเพลงนะครับในอัลบั้ม Calling Love 2นะครับเพลงนี้ก็ปล่อยออกมาแล้วแล้วก็อัลบั้มก็วางแล้วด้วยนะครับอัลบั้ม Calling Love 2นะครับสามารถดาวน์โหลดได้นะครับที่ดอกจัน123นะครับ2525ครับผม
นะครับทั้ง2เพลงเลยถ้าชอบรุจนะครับติดตามรุจได้ที่ไหนครับข่าวคราว
ได้ก็ facebook.com นะครับ /suparuj ครับผมหรือว่า Instagram ก็ suparuj ครับผม SUPARUJ ครับ
อันนี้อ่านเองตอบเอง
ใช่เลยครับผม
นะครับถ้ามีโอกาสได้เจอตัวเป็นๆที่ภูเก็ตด้วยไม่ค่อยได้มาแถวนี้เลยใช่ไหม
ยินดีเลยครับ
ไม่ค่อยได้มาเลยนะแถวเนี้ย
เดี๋ยวได้ไปแน่นอนครับผมเพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงโปรโมทพอดี
โอเค ได้ถ้ามาแล้วเจอกันนะรุจนะวันนี้ขอบคุณรุจมากๆเลยนะครับรักษาสุขภาพแม่เจ๋งมากเดินไปด้วยคุยด้วยเจ๋งจริงๆ
ครับผม ยินดีครับ ครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับรุจ
<laughs> ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ก็เป็นคนที่มีงานออกมาต่อเนื่องครับถึงแม้ว่าจะหายไปบ้างแต่เพลงของเขานี่ไม่เคยหายไปเลยนะครับถูกถามถึงเข้ามาหลายๆเพลงด้วยไม่ว่าจะเป็นเพลงประกอบละครเพลงโปรเจกต์พิเศษหรือว่าจะเป็นเพลงในอัลบั้มเก่าของเขาเองนะครับอย่างที่บอกว่าถ้า Love Feel เนี่ยนะครับก็คือเพลงกระทันหันเนี่ยดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน1230011ครับหรือว่าจะเป็นเพลงล่าสุดเลย Calling Love 2 นะครับก็จะให้คุณไปกดที่ดอกจัน123รหัส2525นะครับมีทุกเพลงในอัลบั้มนี้ด้วยครับ